เฮ้ ฮัลโหล ว้าว ทุกคน ดูนี่สิ ว้าว เฮ้ ม้า Pony เย้ โอ้โห Yes sir เยี่ยมเลยทุกคน โอเค ตัวต่อไป เฮ้ เจ้าแมว ใช่หรือเปล่า หรือเสือ ว้าว เฮ้ย Oh my god ตัวต่อไปทุกคนมาดูนี่ โอ้โห เจ้าผีเสื้อ ว้าว Yeah ว้าว ผีเสื้อมาแล้ว บินเลยทุกคน Oh my god เจ้าบินแล้ว มันบินแล้ว มันบินแล้ว นี่ ว้าว ไปเลย เฮ้ย เจ้าหมา เฮ้ย สิงโตนี่หว่าทุกคน นี่คือเจ้าสิงโต เฮ้ย เฮ้ย ยะ สิงโตมาแล้ว เออ ไปดิ ไปดิ เอาเจ้า ไปแล้ว โอ้ ฮู้ฮู้ ฮู้ฮู้ เจ้ากบเคโร นี่คือเจ้ากบ ไอ้ยะ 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 อบ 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 โอ้ ฟิว ว้าว ไดโนเสารัส เฮ้ ว้าว เจ้าไดโนเสาร์มาแล้ว ตัวใหญ่ด้วย ฮ่า ไม่มีหัวด้วยทุกคน โอ้ Elephant อย่า Elephant ไม่มีแบตเตอรี่เลย Buffalo Clown ว้าว เจ้า clown มอ มอ ไปแล้ว เฮ้ย โอ้ no เฮ้ย ดูดิทุกคน ว้าว Elephant หมดแล้ว อย่า โอเค bye bye Elephant.